โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 นำเสนอ การเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยกระบวนการเรียนรู้ QSCCS สู่กิจกรรม 1 โรงเรียน 1 อาชีพ เรื่อง น้ำสมุนไพร 3 สหาย by นิคม 3 ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการเกี่ยวกับอาชีพขึ้น ภายใต้หัวข้อ น้ำสมุนไพร 3 สหาย by นิคม 3 โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชสมุนไพร การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพร อาทิเช่น มะตูม กระเจี๊ยบ พุทราจีน และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพร โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในชั่วโมงลดเวลาเรียน ซึ่งโรงเรียนจัดเป็นชั่วโมงฝึกทักษะอาชีพด้านต่างๆ ให้กับนักเรียน โดยจุดประสงค์ เพื่อจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนของ QSCCS โดยบูรณาการความรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ มีประสบการณ์งานอาชีพ รู้จักกระบวนการทำงานที่ถูกต้อง การจำหน่ายสินค้า และทำการตลาด มีรายได้ระหว่างเรียน ขั้นตอนในการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ 8 กลุ่มสาระ โดยมีส่วนร่วมระหว่างครู นักเรียน และชุมชน จัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยการใช้โครงงานเป็นฐาน PBL โดยผ่านกระบวนการ QSCCS มีการต่อยอดผลผลิตเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จำหน่ายสร้างรายได้ระหว่างเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเห็นคุณค่า และภาคภูมิใจในผลงานของตนเองอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ผลการดำเนินการ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านความรู้ ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามความถนัดและความสนใจอย่างมีความสุข ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักตนเอง สำรวจความสนใจและความถนัด ปัจจัยความสำเร็จ ผู้เรียนมีความสนใจ กระตือรือร้น มีความรับผิดชอบ และให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ครูได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองกับบริบท และสภาพปัญหาของสังคม ชุมชน โรงเรียนมีการจัดสถานที่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครอง และชุมชนข้างเคียง ผู้บริหารให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการเรียนรู้ การเผยแพร่ นำผลงานนักเรียน ผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ นำมาจำหน่ายเป็นสินค้าของโรงเรียน และผลิตภัณฑ์ไว้ต้อนรับคณะครูที่มาศึกษาดูงาน หรือมาเยี่ยมเยือนโรงเรียน